ายของวิชาการแล้ววันนี้เนี่ยก็จะเป็นการประชุมวิชาการในเชิง อุตสาหกรรมนะครับ ก็จะมีspeaker จากภาคอุตสาหกรรมชั้นนำหลาย ๆ ท่าน ก็เข้ามา ร่วมพูดคุยนะครับ แล้วก็ให้ความรู้กับผู้เข้ารับฟังรับชมนะครับ ในชั้น 3 เนี่ยจะเป็นชั้นที่ เป็นการ showcase ผลงานของนักศึกษาทั้ง 4 ชั้นปีของที่สถาบันนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ชั้นปีที่ 1 ปีที่ 2 ปี 3 ที่เราจะขนเอา Social Innovation หลายรูปแบบในการแก้ปัญหาหลากหลายมิตินะครับ มาให้รับชมกัน แล้วก็ใน ของปี 4 เนี่ยจะเป็นการโชว์ผลงานวิทยานิพนธ์ของนักศึกษานะครับ และเป็นวิทยานิพนธ์ที่นักศึกษาได้เข้าไปร่วมทำสหกิจกับบริษัทชั้นนำทั่วประเทศนะครับ ก็จะมา showcase ในชั้น 4 นี้นะครับสำหรับลงไปในชั้น 3 นะครับสำหรับชั้น 2 เนี่ย ก็จะเป็นinteractive exhibition นะครับ คือเราจะมีกิจกรรมสนุกๆ มาให้ผู้เข้าร่วมงานเนี่ยได้เล่นกันนะครับ ผ่านมุมมองของไทยๆ การเล่นแบบไทยๆ หรือความเชื่อแบบไทยๆ นะครับ วิทยาการหุ่นยนต์เทคโนโลยีหุ่นยนต์เนี่ยกับการเล่นแบบไทยเนี่ยจะมาถูกผสมผสานกันในรูปแบบไหนได้บ้างนะครับ เชิญชวนมาลองเล่นกันที่ทางสถาบันนะครับ และในชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะมี exhibition เพิ่มเติมนะครับ จะเป็น พวกหุ่นยนต์ในเรื่องของ for life สำหรับการดำเนินชีวิตนะครับ เราจะมีหุ่นยนต์ที่ สามารถไปช่วยเหลือในเรื่องของการทำอาหารได้ มีshowcase Fibolution นะครับ 30 ปีที่ผ่านมาเรามีผลงานอะไรออกสู่สังคมบ้าง ในอันนี้ก็จะโชว์อยู่ที่ชั้นหนึ่งครับ
ไฮไลท์ที่ห้ามพลาดเลยครับอาจารย์คิดว่าต้องไปดูเนี่ยที่มาแล้วต้องดูครับ
โอเคครับ ครั้งนี้นะครับที่สถาบันเนี่ยเรามีการเปิดตัวเรียกได้ว่าน่าจะเป็นการโชว์ตัวครั้งแรกนะครับของหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ที่ตรงชั้น 4 นะครับ ก็จะเป็นความร่วมมือระหว่างฟีโบกับทางบริษัทที่ตอนนี้ไปอีก phase หนึ่งแล้วก็คือจะเป็นเรื่องของ Physical AI เนี่ย มันจะเริ่มเข้ามา ในการทำงานในอุตสาหกรรมของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสมีอยู่เยอะ โอกาสมีอยู่เยอะมากๆนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการตื่นตัวก็ต้องมีมากด้วยเช่นกัน ในวันนี้นะครับฟีโบที่ก่อตั้งมา 30 ปีเนี่ยเราอยู่ในจุดที่เราสามารถถ่ายทอดเทคโนโลยี และมีองค์ความรู้และเข้าใจโลกของหุ่นยนต์เพียงพอ ที่จะผลักดันอุตสาหกรรมเนี่ยไปสู่ข้างหน้าได้ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะ เดินต่อไปข้างหน้าในโลกที่มันค่อนข้างแปรปรวนและโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนี่ยเชิญชวนครับเข้ามาร่วมและมาพูดคุยกัน และหาโอกาสที่จะพัฒนาต่อไปร่วมกันได้ครับ
ครับ
การงาน 30 ปีฟีโบ้นี่จัดกี่วันยังไง
30 ปีฟีโบนะครับเริ่มต้นวันที่ 6 7 8 กุมภาพันธ์นะครับ ตอนนี้ก็วันนี้วันที่ 2 แล้วเหลือพรุ่งนี้นะครับ อีกวันเดียวพลาดไม่ได้ครับ เชิญชวนทุกคนครับ ครับขอบคุณครับ